เอา
อ้าว
ก็เขาเขียนสล็อตนะเฮีย
ก็เขามี30ก็พี่ไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้พี่ก็ยุ่งด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยไงเฮ้ย อันนี้
ไม่ใจเย็นพี่ ผู้หญิงครับ
ฮัลโหลครับ
ขอโทษครับพี่
อ้าวไอ้เฮียนี่มึงไม่เห็นพี่กูครับนะ
ขอโทษครับ
แล้วใครผิดเลนครับอันนี้ใครผิดเลนครับ
มึงไม่เห็นพี่กูนะ
ผมผิดเลนพี่ขอโทษครับ
นะ มึงจะเอาไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอา
กูถาม เอาไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
โอเคครับโอเคครับไอ้ตอดไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องขึ้นมา
แม่งผมถ้าใครมีปัญหาพี่ผมลงเช็คให้เลย
ได้ เอาเข้ารอบ้าน JK 3 ทุ่มนะเฮ้ย 4 ทุ่มนี่หว่า
เวลาเดินเร็วจัดเลย
มาช้าเนาะ
ขอพี่ต๊อดดิพี่
เอามาแล้ว ตัวรับหลังมาแล้วนี่หว่า
พี่เปาไอแฮปสวัสดีครับพี่
ตัวรับหลังมาแล้วนี่หว่า
โอ้ยใช่
ตัวรับหลังมาแล้วนี่หว่า
อะไรไม่ใช่ก็พี่ต๊อดเขาไม่ยอมไป airdrop อะพี่ไหมอะ
ได้อะไรคุณไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วเหอะ
ไม่ใช่หมายถึงพี่ต๊อดครับพี่
พี่ต๊อดเหรอบอกเดี๋ยวพี่ต๊อดเดี๋ยวพี่ต๊อดดิไอ้แฟง
บอกแล้วผมบอกลุงแล้ว
อะไรนะ
ไอ้แฟงกูว่ามีดมึงโดนกูว่ะตอนเนี้ย กูพูดตรง
พี่เปาครับพี่ชาย
ว่าไงน้องเลิฟ ไอออนเหรอไอออนเหรอ
ๆพี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับออน
ฮัลโหลไอ้แฟงมันนี่พี่มีเรื่องใหญ่จะคุยพี่ปามานี่ครับพี่มีเรื่องจะบอก ไอ้พัดแป๊บนึงพัดขอคุยธุระก่อน
อะไรเอาอีกแล้วเว้ยผมแอบฟังนะ
ไม่อะไรแป๊บนึงนี่ขอคุยก่อนไม่จะคุยถามเรื่องนี้กับพี่เปา
เดี๋ยวก็มีเรื่องที่โดนกระทืบอีกแน่
เวทอยู่ป่ะเวทอยู่ป่ะ
โอ้
เวทมานี่
นี่พี่เวทอยู่นี่
งั้นผม
แล้วทำไมไอ้พัดมาไม่ได้ล่ะ
อ๋อไม่ได้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แป๊บนึงโอ้ยเป็นเด็กขอแป๊บเดียว
วัน
นี้ครับจะบอกอะไรเมื่อวานนี้ไปคุยกับพี่โนใช่ไหม
ครับพี่
แล้วพี่โนบอกว่าตอนไอ้พัดเมื่อวานเนี้ยมันมาหาพี่วันนั้นพี่หลับเป็นตายไม่ได้เข้าเกมไม่ได้อะไรพี่หยุดไง พี่โนบอกว่าไอ้พัดมันมาคุยมันมาขอโทษพี่แล้วมันมาสารภาพกับพี่แล้วมันก็บอกว่าตอดอะไรสักอย่างหนึ่งกับพี่นี่แหละโอ้โห ไอ้เฮียไหนบอกไม่มีแล้วไงวะแฟง
อ้าวแต่ผมไม่มีนะผม
ไม่แล้วไอ้พัดมันทำทำไมอ่ะ
อ้าว
มันขายหรือเปล่า
รออะไรอ่ะพี่โนบอกว่าเห็นไอ้พัดมันมาบอกพี่ว่าตอดอะไรกับพี่สักอย่างอ่ะ มันแล้วมันก็มาสารภาพ ผมก็เลยงงเดี๋ยวอะไรวะอ้าวไอ้พัดได้
ไม่มันจริงเอาตัวรอดก่อนไงมาเปิดกันก่อนไงเอาตัวรอดก่อนแล้วก็โยนขี้ให้มึงไงตอด
ได้ แล้วผมเมื่อวานนี้พี่โนก็ถามนะว่าทำไมเหรอสุพัฒน์เขาทำอะไรบอกอ๋อไม่มีอะไรครับพี่โน ถามไม่เฉยครับ
คือมึงยังปกป้องสุพัฒน์อยู่เหรอ
ยังปกป้องอยู่ครับพี่ยังปกป้องอยู่
แต่มันเรื่องที่จะเผามาแล้วไงประเด็นอะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เออแล้วจะถามด้วยพี่เปามากี่โมงครับวันนั้น
เฮ้ย
กี่วันไหนอะวันไหนวันพรุ่งนี้เหรอหรือวันไหน
วันที่3ครับวันที่ 3พี่มากี่โมง
วันที่สามใช่ไหมกี่โมงก็ได้
ว่าไงพี่
เออผมก็จะถามพี่เปาเหมือนกัน
ได้
ไอจุก
ว่า
เว้นมาแนะนำเว้นมาป่ะเว้นมาป่ะ
ก็ถามพี่อยู่
อืม
เสร็จยังเนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เว้นมาป่ะ มากับพวกพี่เปากลับพร้อมกันกับพวกพี่เปาก็ได้
เดี๋ยวก็คุยให้วันที่สามอ่ะ อืม
ให้ไปวันที่สามใช่ไหมครับพี่
ใช่วันที่สาม
ไอ้พัดมันจะบิดพี่นะ
เว้นมาป่ะ
โอเคครับพี่
มัน บอกว่า
มันจะมาหากูวันไหนกูไปวันที่สามประมาณถึงงาน
<laughs>
ไอ้พัดมันจะไม่มานะ
ประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนั้นอ่ะถ้าพี่อ่ะ
แล้วให้ผมไปที่กรุงเทพใช่ไหมครับพี่
มานครนายกดิถ้าจะมา
เออไป
หมายถึงว่าผมไปหาพี่จุกกรุงเทพก่อนแล้วก็ไปนครนายกพร้อมพี่จุกได้ไหมครับพี่
ไอจุกมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ๋อก็ได้เดี๋ยวไปมา
เอาพี่จุกด้วยได้ใช่ไหมพี่ตอด
ได้มาสิ
ได้
โอ
ครับ
ก็มาเจอกันนครนายกได้ใช่
เคครับพี่
ไอเวทมาบ้างไหมเวท
อ่าเออพี่เวทไปไหม
เหลามันเสร็จแล้วดิครับ
ไม่มัน พี่จนแต่คนสำคัญนะบอกก่อน
ไปโยมไปกับพัดไปกับพัด
นาน
เออถ้าเอาถามพี่เปาผมไม่ได้ชวนมั่วนะ
อ่ะ เอาแล้วสุภัสจะไปไหม
ใช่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 
พี่เปาเนาะ
ไปนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาสุภัสจะไปไหม
ไปงานนี้ไม่เคยขาดเลย
อ่ะงั้นเราสี่คนไปเจอกันที่กรุงเทพก่อนโอเคไหม
ชายคนเนี้ย ได้ครับได้
แล้วมึงจะมา
งานของชายคนนี้
กูหมดเหรอวะมึงจะมาเอาผ่านหมดนะคันเดียวนะ
อืมอ่ะมันเอามัน
ไปหมดไหมล่ะ
เอาพาพี่ใหม่ไปกับคนขับคนเดียวใช่ไหมพี่
ไปมันไปหมดไหมครับพี่น่าจะไปหมดนะ
พี่ไปคนขับ
ผมว่า
หมด
คนเดียว คนขับ
อ๋อ
งั้นที่ละ
คนเดียว
น่าจะหมดป่ะพี่
ก็
มันนั่งได้กี่คนนะเอาผ่าน
หน้าหนึ่ง
หก
หน้าหนึ่ง
ผมฝึกขับรถอยู่ให้ผมขับให้เปล่า
ห้าคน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 
เจ็ด
5 คน
ห้าคนรวมพี่
ฮะ
ไม่ใช่อ๋อ
อะไรหน้า2
อ้าวหน้าต่อ
ไม่
คนขับ1
คนขับ
ตัดคนขับดี
ก็หน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง
ตรงกลางอ่ะตรงกลาง2
หน้าหนึ่งกลางสองหลังสอง
ผมขอนั่งตรง
อะไร
หกเจ็ด
ที่สบายที่สุดนะ
เป็น6
เจ็ดหน้าอีกหนึ่งไงเมื่อกี้
ก็ห้าไง
อะไรแฟงไม่ใช่แล้ว
เอาง่ายๆสรุปให้
มึงฟังเอาพี่ฟังผม
ในฐานะกูเจ้า
4 บวก 3เป็น
ฟังพี่ในฐานะพี่เจอเจ้าของรถโอเคไหม
อ่ะ
อ่าเออเออ
ห้าคนนั่งได้ห้าคนหน้าหนึ่งห้า
เออเออ เออเออ
พอเหลือ
คนขับ กลางสองและก็หลังสองก็คือหนึ่งสองสองก็เป็นห้า
อ่าอ่า
อันนี้ผมลงคนขับไง
อ่ะก็ตกลงทำไมเนี่ยไม่คนขับไม่ใช่เรา
เป็น6 โอเค
โอเคคนขับเป็นคนอื่น
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่
อันนี้ 1
ฮะ
เตรียมชุดไปนะพี่
2 3
ห้าม
ผมจะใส่ยีนเฟดไปอ่ะ
เฮ้ย
ได้
นาน
เพราะมันไม่ต้องอาบน้ำไงแล้วใส่เสื้อตัวเดียว
อ่ะก็นั่งได้ห้าคน
กลัวไอ้พัดมันไม่อยากกลับแล้วนะพี่เปาเนาะ
วันที่สามต้องออกแต่กี่โมงดีพัด
กลับอะไรครับ
แต่เรา
ไม่บอก
ต้องกลับแต่เราต้องกลับแต่เราต้องกลับพี่ต้อง
ไม่รู้ครับแล้วแต่พี่เปาครับ
พี่เปาจะออกกี่โมงครับพี่ชาย
กลับ ออกจากบ้านเหรอ
ครับครับพี่พวกผมจะได้ไปก่อนไง
ก็ ประมาณ5 โมง4 5 โมงประมาณนั้นใช่ใช่
5 โมงเย็น อ่า งั้นแสดงว่าเราต้องไปก่อนไปกรุงเทพก่อนสัก ถึงก่อนสัก
แล้วมาหาพี่ยังไง
อะไรครับแล้วต้องเจอที่ไหนครับ
อ่าเอ้ยอย่าบอกดิเดี๋ยวค่อยว่ากันดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็พร้อมเหลาอะใครจะมาดักผมก็เอา
อ๋อเอ้ย ใจเย็น พี่เวทบินไหมเนี่ย
อะไรเดี๋ยวพี่ไปหาสุพัฒน์ก่อน
ก็
พี่เวทเขาไปอยู่แล้วรู้กันมองตาก็รู้
ใครจะไป กับพี่ก็
โอเค
ใจ
มีใครอ่ะมีไอ้จุกมีไอ้แฟรงค์
เขาพลาดไม่ได้หรอกงานเนี่ย
ครับ
ครับจุกแฟรงค์พัดใช่ไหม
มีพี่โนมาด้วยนะครับพี่
พี่โนก็มาเหรอครับ
ผมไม่ว่างนะ
<laughs> อะไรไม่ว่างอะไร
พี่อย่าไปแกล้งมันนะเดี๋ยวมันไม่ไปจริงนะ พี่อย่าไปแกล้งมัน
หยอก ผมไม่ว่างนะอะไร
ได้
อ่ะกูถามมึงตรงๆเลยมึงไปบอกพี่โนว่าอะไร เมื่อวานนี้พี่โนเขาบอกหมดแล้วจะโกหก
บอกอะไร อะไรวันนั้นบอกเรื่องอะไรเอาพูดเอาที่พี่พูดก่อนเอาที่พี่พูดก่อนเอาที่พี่พูดก่อน
ไม่ วันนั้นพี่ไม่ได้มาด้วยวันนั้นพี่ไม่ได้เข้าเกมมาเว้ยมึงเอาแล้ว พี่ไปหาพี่โนไปคุยเรื่อง BBC แล้วทีนี้บอกว่าพี่โนครับ
อ่ะ
ผมมีเรื่องจะคุยอะครับเรื่องสุพัฒน์สักหน่อยปุ๊บแกพูดคำนี้มาเลยว่า เรื่องไอ้พัฒน์เหรอพี่เห็นมันมาหาพี่แล้วมันบอกมามอบ
อ่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ใช่แล้วอะไรต่อ
แล้วก็เรื่องตอสอะ
อะไร ผมยังไม่พูดถึงพี่เลยนะผมขอโทษเฉยๆนะ
ใช่ครับ อะไรแล้วเขาจะพูดได้ไง
อ๋อ ก็ผมบอกว่าผมแค่บอกว่าผมไม่ขอโทษพี่เอ้ยผมขอโทษด้วยนะครับเห็นนึกว่าพี่ตอนเขามาพูดอะไรแบบไม่นี่แบบว่าปั่น
ไม่คืออย่างนี้ไอ้พาร์ทคืออย่างนี้ถ้ามึงจะขอโทษก็ขอโทษไปต้องไม่พลาดพิงถึงตอสคำถามคือพี่โนอ่ะ
ผมพูดถึงนี้ผมมีหลักฐาน OC นะ ใช่ครับพี่ อ้าวก็พี่ตอสเขาบอกผมว่าเขาฟ้องพี่โนอ่ะผมก็เลยไปขอโทษอ่ะ
อ้าว
เอา
อ้าว
ก็พี่ตอสเขาบอกผมว่าเขาฟ้องพี่โนแล้วอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าไปขอโทษเขา
ฟังพี่โนเขาก็ต้องถามเองแล้วไหมถูกไหม
วันนั้นผมไลฟ์อยู่ด้วยผมมีหลักฐานนะผมไม่ได้พูดอะไรเกินเลยนะ
อ่ะแล้วพี่โน อ่ะแล้วพี่โนเขาบอกเองว่าไง
บอกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง เขาบอกไงเขาบอกแค่นี้
ก็คือถ้ามึงหวังดีจริงกับพี่ตอสจริงไอ้พาร์ทมึงก็ต้องจบแค่มึงกับพี่โนเว้ยไม่ใช่ยุงพี่ตอสก็ไม่เกี่ยวไง
ไม่ก็หวังดีแต่ไม่แต
ไม่แต่มึงไม่ควรไปเว้ยพี่ยังไม่ไปหาพี่โนเลยนะยังไม่ได้
่วันนั้นก็พี่ก็พูดจริงไง อะไรก็ผมกลัวโดนอ่ะ
อ่ะแล้วมึงชิงตีไปก่อนทำไมอ่ะมึงกลัวโดนเหรอ
เขาพี่ต๊อดบอกว่าเขาจะกระทืบผมอะผมก็ไปขอโทษ
นะ
คือมึงเลือกที่จะเอาแบบเอาตัวรอดคนเดียวเหรอไอ้พัท
นี่ต่อไป
จริงจริงพี่
เอ้า
แล้วพี่ตอสล่ะแล้วเท่านั้นมึงเอาตัวรอดคนเดียวไม่พอนะมึงโยนความผิดให้พี่ตอสอีกนะ
ไม่ใช่ก็ผมเห็นพี่ต๊อดไม่ขอโทษเขาสักทีผมก็เลยไปขอโทษก่อน
ขอโทษอะไร
คือชิงเอาตัวรอดก่อนใช่ไหมจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ผมไม่ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนไม่ใช่ผมไม่ใช่แบบพี่ต๊อด
โห แล้วมึงไปชิงไปบอกเขาก่อนอะนะ
อะไรไม่ก็บอกผมขอโทษเขาผมไม่ได้บอกว่านี่
และ สมมติว่าเวทเป็นพี่โนอย่างเงี้ยแล้วเองไปทำอย่างนั้นอ่ะแล้วแล้วเนี่ยถ้าเวทเป็นพี่โนเขาจะสงสัยไหมอยู่เขายังงงอยู่เลยอยู่ดีพัดมันมาพูดอะไรแบบนี้ไง
เอาไม่ก็พี่ทำให้ผมสงสัยเองพี่บอกว่าพี่ฟ้องพี่โนแล้วผมจะรู้ไหมว่าพี่ฟ้องไม่ฟ้องอ่ะจริงไหม
อ้าวแล้วอ้าวแล้วพี่เป็นคนอย่างนั้นเหรอครับ
ก็พี่บอกพี่ฟ้องแล้ว อ้าวก็ไม่รู้อะขนาดลุงพี่ยังเอาผมทุกวันเลย บอกฟ้องลุงแม็กบอกผมติดอะไรบ้างโอ้โหเอาผมชุดใหญ่อะวันนั้นอะ
ไหนตอนไหน
ว่าพี่เอาบอกพี่โนแล้วจริงผมก็เลยไปมอบผมก็กลัวโดนกระทืบแล้วเขายิงกระบาลให้เอาจริงอะ
จริงก่อนเลยเหรอ
แต่ผมไม่ได้ทิ้งนะผมไม่ได้บอกนะว่าพี่ต๊อดไปรับหลังเขาเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกไอ้นี่นะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีนะ
มีนะมีนะ
ไม่มีอ่ะเปิดดิเปิดดิ
โอ้ผมไม่อยากจะมาทำร้ายพี่วันนั้นพี่เรียกไปหาเพื่อนไปหานั่นหน่อยนั่นอย่างนั้นเลย
โอ้พี่ ไม่เองมีนะเองบอกเลยโนอะไรอย่างเงี้ยเองพูดเลย
อะไรก็ผมหลุดผมพูดคำเดียวพี่ก็เรียกเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้พี่ก็เรียกนะแอบรับหลัง
ไม่ใช่นะเขายกตัวอย่างนะ อันนี้จะเอาทุกทางเลยดีกว่า
ยกตัวอย่างนะอันนี้ตีนะอันนี้ตีนะ
เอาทุกทางเลยดีกว่า
ดี
แต่พี่โดนของจริงนะไอ้พัด
รออะไรอะครับพี่
คิดว่าเกตไม่ปิด
นั่นแหละพี่ก็สงสัยเฉย วันนี้พี่คุยเรื่อง BBC
มันก็ไม่ได้เกินเลย
ดีนะเมื่อวานนี้ที่ผมถามว่าเรื่องสุพัฒน์เป็นไงดีนะแค่ถามว่าสุพัฒน์
เขาก็ไม่เอาอะไรพี่หรอก
พี่เห็นสุพัฒน์เรื่องไหม
อะไรพี่โดนเขาแต่งเรื่องป่ะนี่ ผมไปพูดแค่นิดเดียวเอง
พี่จะรู้ได้ไงว่า ไม่แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าเขาบอกว่าเห็นพัดมามอบบอกพี่ว่ามามอบ ถูกไหม
ผมนึกว่าพี่ไปฟ้องนอกผมก็ไปมอบดีเดี๋ยวเขายิงผมกลับมาผมขึ้นมาทำไงอะ
พี่โนอยู่ในเกมไหมครับ
โอ้เขาไม่ยิงหรอก
เดี๋ยวขอแกล้งได้ไหมครับ
เขาแรงผมเหลือๆด้วยผมก็ซัดพี่จุกหมอไปอ่ะเมื่อวานอ่ะดูดิวันนี้ไม่มาตาปูดอ่ะ
ขอ แกล้งได้ไหมผม stream อยู่แล้วแบบพูดกับไอ้สุพัฒน์ได้ไหม
แล้วก็อีกอันหนึ่งเว้ยแล้วก็บอกแล้วมึงมีสองเรื่องเว้ยตอนที่เขินข้ามมาตรงจากตรงนี้เองก็บอกว่าเดี๋ยวผมเอาแกจริง
แกล้งแบบกด ไอ้พัดอะ
ถูกไหม
ได้โอเคเขาเปิดเซิร์ฟเลยพี่ผมเปิดเซิร์ฟเลยนะพี่
อะไรเอาแกจริงอะไรผมพูดว่าอะไร
ที่มึงบอกเดี๋ยวเอาจริงอ่ะ
เอาอีกแล้วเว้ยเอาอีกแล้วเว้ย
แล้วมึงบอกว่าอะไรแล้วมึงก็บอกพี่ว่าพี่พูดอย่างเงี้ยผมขึ้น
พี่
อ้าวก็พี่
เอาละเนี่ยพี่โนอยู่ในสายละอ่ะจะพูดอะไร
ไอเนี่ย อ้าว
อุ้ย
พี่โนครับ
ครับ
อ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ไงครับ
ไม่เอาครับพี่ไม่มีอะไร พี่ต่อที่โดนนะผมบอกกันนะ
เอาไง เอาไง
เปล่าครับพี่ไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรครับพี่
เอาไง เอาไง
มัน
พี่หานนะ
มันไม่ยินหรอกพี่มันบอกว่าพี่จะเอาไงพี่โนพี่หลายทีละ
เอาพี่โดนกับผมนะพี่โดนกับผมนะ อะไรผมไม่ได้พูดเลยโอ้พี่
ไอ้พัดบอกอย่างเงี้ยพี่โน
เห็นเมื่อวันสองวันมาคุยกับผมอยู่สรุปมันมีอะไรผมอะ
เออ
โอ้ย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 นั่นแหละนะ
เอาไง
อะไรผมไม่ได้
วันสองวันมาคุย
กูไม่เกี่ยว
มีอะไรเลยเอา
กับ
นะ
มีอะไรไหม
อีกแล้วเว้ย
กูบอกแล้วเว้ยชอบไปคุย
ไม่
โอ้อะไรเว้ย
กับแกก่อนเป็นไงล่ะชอบไปคุย
ดีไงเมื่อกี้คุยผมส่วนตัวว่ามีเรื่องอะไรผมต้อง
อุ้ย
สรุปมัน
กูบอกแล้วมึงชอบไปคุย
อะไร
โอ
ก่อนเป็นไง้ล่ะ
เออเนี่ย
ก็ผมจะไปมอบก็เห็นพี่ต้อยเขาฟ้องอ่ะ
แล้วก็บอกว่าอะไรคุยกับตอดอะไรมันสรุปยังไงเนี่ยมึง ตลกอะไรเนี่ย
โอ้โหขอโทษครับ
อุ้ย
ผมไม่โอ้โหแบบพี่ต้อยไปผมก็โดนเนี่ย
อะไร
ผมนะพี่
ไม่เป็นไรพี่มันบอกว่ามันแก้ตัวอยู่พี่มันขอโทษอยู่แต่มันก็ขอโทษแต่ปากแหละแล้วพอดีก็ลับหลังอยู่ดีพี่
โอ้ขอโทษครับพี่ โอ้
เอาเป็นว่า
อุ้ย
ตอนนะอันนั้นพี่ตอนนะรับหลังนะ
มันไม่พูดอย่างนี้เลย
มันเป็นคน
อุ้ยอุ้ย
พี่ตอนนะ
ดีครับพี่ ใช่ครับ เนี่ยผมก็
พี่ฟ้องของพี่ตอนด้วยดีโอ้
ต้อง
อะไรอะไร
ต้องขัดเกลาหน่อย
อุ้ย อุ้ย
ต้องเข้าระบบ
ไม่งั้นหลังเดี๋ยวหลังรีไปมอบไหมพี่หลังรีผมไปมอบไหม
ไอ้นี่ไม่เล่นกับระบบได้เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวผมขัดเกลาก็ได้พี่
โอ้ผมไม่เอานะโอ
โอ้โหโดนและเสี
ได้พี่ได้
้
ยงแกเอาจริงด้วย
พี่ชายได้
โอ้
ขอบคุณครับ
มันเป็นเกียร์
พี่
พี่โนขอบคุณครับพี่
ตำรวจไข่น็อตด้วย
โอ้พี่ไม่เอานะ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่อย่าปีนเกี่ยวเขาพี่อย่าเกี่ยวหวาน
สวยมึงสวย
เฮ้ยอะไร
กว่าเขาอีก
มึงสวย
อะไร
โอ้
ก็เห็นไหมพี่โนว่ายังพูดเลยว่า
แต่เขาเอาผมจริงนะอุ้ยพี่โอ้พี่ เขาผมจริงนะเนี่ยอุ้ยพี่เกี่ยวหวานกว่าผมอีกพี่ตอสพี่ยังไม่โดนเลยโอ้
มึงสวย มึงสวย
เกียวหวานอะไร เกียวหวานอะไร
ขนาดพี่เรียกเขาเป็นเพื่อนเลยเรียกเป็นสีเลย
โอ้
โอ
งาน้โยนด้วยงานโยนด้วย
โอ้แล้วเขาผมจริงนะเนี่ยผมได้ยินเสียงเขาเนี่ยโอ้ โอ้ไม่ต้องหาผมหรอกผมไม่ได้อยู่กรุงเทพเรื่องนะ
ก็เดี๋ยวเนี่ยหลังเรียต้องไปเคลียร์ทีซีอ่ะเพราะว่าพี่โนเขาทนไม่ไหวไงเขาโทรมาเองเลย
โอ้
เขาโทรมาหาพี่เลยเขาโทรมาหาพี่เลยเมื่อ
อุ้ย
โอ้โหไม่โอ้โหผมขอโทษไปแล้วอะเขาก็บอกว่าไม่อะไรอะ
กี้เนี้ย อยู่ดีเขาก็โทรมาเองแบบบอกว่าเออพี่เปามันยังไงกันแน่วะไอ้พัดเนี่ยพี่บอกเออ
โอ้
โอ้
พัดคนเดียวก็ไม่พอล่างตอนก็ไปเกี่ยวเออเขาดู
แสดงว่าเขาดูอยู่ด้วย
โอ
อยู่
้
โอ้โห
แล้วประเด็นมันลามไปข้างนอกแล้วไง
โหเฮียไม่แล้วแบบแล้วผมโดนยิงขึ้นมามันทำไงนี่
ไม่ห่างเนอบอกก่อน
อ้าวสุวัสด์เองพร้อมแรกไม่ใช่เหรอน้องชาย
เดี๋ยว
โอ้โห
เอางี้เดี๋ยวพี่ก็จะไป
พี่แฟรงก์ก็มีปืนนะเดี๋ยวให้พี่แฟรงก์ช่วยได้ไหม
เฮ้ย
เอางี้
นั่นเอาเว้ยจะต่อกรกับพี่โนเว้ยจะต่อกรกับพี่โนเว้ยแทนที่จะไปขอโทษเว้ย
มึงอย่าโยนดิ มึงก็ไปมอบดี
เออเออ เออเออ
ไปอะวันนั้นขอโทษไปแล้วอะวันนั้นน่ะโอ้ขอโทษอีกผมไม่นี่แล้ว
ขอโทษเลย งงเลยเฮ้ย
ก็ไม่รู้ว่าเราก็คุยกันอยู่เนี่ยเขายอม
โอ้ เขาเอาผมจริงนะเนี่ยพี่เขาอยู่กทมด้วยเนี่ย
เอาจริงเขายอม MG โทรมาเลยอ่ะเขาบอกว่าพี่เปามันอะไรกันนักกันหนาวะพี่ผมไม่ไหวแล้วก็เลยพี่ก็เลยต้องต่อ
โอ้โห
stream ให้ดูอ่ะ
ไม่เว้ยเพราะพี่ตอนเลยอันเนี้ยอู้กูโดนกระทืบเนี่ย
อะไรเห็นไหมกูผิดเองอ่ะพี่ผิดใช่ไหมเนี่ย
เออ
ถ้าพี่ผิดเดี๋ยวพี่ไปบอกพี่โนเองโอเคไหม
โอ้ไม่หรอกแต่พี่ก็บอกเขาอย่าอะไรเลยก็พูดเล่นพูดในเกมไม่ได้พูดจริง
เอ้าสุวัสด์แต่เขารุ่นใหญ่นะเขาน่าจะแบบไม่สนในเกมไม่สนไอ้นี่นะ
เอาจริงแล้วกูเคยเจอพี่โนกูโคตรกลัวจริงๆนะกูเคยเจอหลายรอบแล้วกูแบบกูคุยแบบไม่สบตาจริงๆ
อุ้ย อ้าว อ้าว โอ้โหขนาดพี่เปายังไม่กล้าสบตา
โอ้โห
พี่เรียกยังพี่โนตลอดอ่ะคิดดูแล้วกัน
สุวัสด์ โอ้โห
ใช่วันนั้นมาบ้านพี่อ่ะ
พี่ไม่เคยล้อหลอกเลยใช่ไหมครับพี่เปา
แต่เขาไม่สนับสนุนความรุนแรงนะพี่ตอนนี้นี่
คือปกติอะมาคนทุกคนมาบ้านอ่ะมา
แต่เสียงแกแบบ
น่ากลัวจัดใช่
แกแบบเมื่อกี้แก
แขกมาบ้านอ่ะหมาไม่เห่าหมาเห่าอ่ะ
แจ้งใบเลยวัดแจ้งใบเลยสุวัสด์แจ้งใบเลย
อะไรพี่โอ้
แจ้งไปสุวัสด์แจ้งไป
พี่โนมาบ้านกู
โหแจ้งใบตาย
โอ้
หมาไม่เห่า
ดิพี่
โดนหนัก
อ่ะไอ้เหี้ย
แจ้งปุ๊บตายอ่ะ
กว่าเดิม โดนหนักกว่าเดิม
เดี๋ยวมึงไปคุยกับพี่โนก็ได้หลังเรียว่าจะยังไงเ
โอ้โหผมก็กลัวว่ะ
ใช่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 ครับ
พราะว่าเรื่องนี้มัน
นะผมไม่คุยนะผมถือว่าผมขอโทษไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะพูดว่าไงนะ
อ้าว
ไม่คุยนะถือว่า
อะไรนะพี่
โอ้มึงถือ
ขอโทษไปแล้วใช่ไหมถือว่าขอโอ้โห
ใช่ใช่
เอาแบบนี้คือการไม่
โอ้โห
โอ้โ
ให้เกียรตินะ
อ้าว
ไม่
หไม่
คืออะไรอ่ะ
ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ
ให้เกียรตินะอย่างนี้
คือไม่ให้
จริงจริง
คือไม่ให้เกียรติ
เกียรติ
จริงก็เหมือนแบบว่า
นะ ไม่ให้เกียรตินะอย่างนี้นะ
โยนหินถามทางอ่ะ
คือเหมือนเขาจะมาคุยดีๆอะไรเงี้ยแต่
ก็
มึงคิด
เราไม่
ผมขอโทษ
ดูเรื่องต้อง
คุยอ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็โมโหผมอีกอ่ะ
เอาเรื่องต้องใหญ่ขนาดไหนถึงพี่โนโทรหาพี่แล้วพี่ต้องแบบพี่ผมขอคุยกับพัดแต่ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยเอาคิดเอาแล้วกัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ก็ไม่รู้ว่า
สุวัสด์แต่ถ้าเพลง
แกมาเม้นในช่องด้วยเนี่ยแกบอกว่าเนี่ย
ไง
สวัสดีครับพี่โนสวัสดีครับเขาบอกว่าหลังรีให้น้องมันมาหาด้วย
โอ้โห
โอ้เฮ้ย
สวัสดีครับ
สุวัสด์แต่
อะไรอะผมทำอะไรวะเนี่ยพี่รับหลังเยอะกว่าผมอีกพี่ตอนพี่ยังไม่โดนเลย
เฮ้ยรับหลังตรงไหนเดี๋ยวกูไปพูดเองก็ได้เดี๋ยวกูไปบอกพี่โนเองโอเค
โอ้เดี๋ยวผมหาอะไรวันนั้นก็ได้
เออ พั
หาดิ
ถามไอ้เปรมไหมเปรมก็อยู่กับพี่โนมานาน
ด แต่ถ้าเพลงสักเอ่ยขึ้นนี่เองกระโดดเปิดเลยไหม
ใช่พี่
ครับพี่โน
ก็ถือว่าได้
หล
อุ้ย
แล้วพี่ตอนั
งลีครับพี่หลังลีครับหลังลีเดี๋ยวให้น้อง
นั่นนะ
โอ้
เข้าไปก็ได้ครับพี่
ผมไม่เอานะพี่
น้องไม่ตั้งใจครับพี่ ครับก็อย่าให้เป็นเรื่องใหญ่แล้วกันครับพี่ผมเองเดี๋ยวผมพยายามเคลียร์กับตอดให้อยู่
โอ้โห โอ้โห เนี่ย
อะไรอะผมขอโทษไปแล้วนะ
พี่ต๊อด
แต่ว่าน้องมันไม่รู้ไม่ค่อยรู้สึกอะครับพี่
ครับครับ
แต่สุวัสด์บอกว่าถ้าเพลงนี้ขึ้นมันจะกระโดดเปิดอะ
โอเคครับพี่โอเคครับ
ก็พี่แค่พูด
อ่ะ
เนี่ยเพลงเนี้ย
ใช่เหรอ
เอ้า ก็มันบอกว่า <laughs> ถ้าเพลงนี้ขึ้นน่ะถ้าอยู่ในคอนเสิร์ตอะ
ก็มันจะเอาไอ้หัวตัดไปฟันเขาอ่ะหัวตัดต้องมีสนิมด้วยนะเดี๋ยวติดพิษมันบอกไง
มัน เนี่ยเพลงเนี้ย
สนับ
มันบอกว่าถ้าเจอใครขี่มอไซค์อยู่มันจะเอาเคียวลากพื้นแล้วก็เกาะคอเขาอะ เอาเคียวเกาะคอ
เคียว ไม่พอนะต้องมีแบบพวก
แต่ ขอเว้นพี่โนไว้คนหนึ่งไง
นั้นมาจริง
นะ
จะต้องมีพวกสนิมด้วยนะไว้ติดพิษเนาะ
ตอนจบทำไงนะน้องชายปาระเบิดปิงปอง
ปาระเบิดทิ้งครับ
นั่นน่ะเห็นไหม
แล้วก็สลายตัว
เย็น
เอาไง
ไอ้นี่ดูเกิน
ดูกันน่าจะดูการ์ตูนมาเยอะ ก็หลังรีเดี๋ยวไปหาพี่โนกันไปสารภาพเขา
ไปแล้วไหนพี่โอ้โหแล้วแกมันเป็นงี้ได้นี่พี่
เอ้ามึงจะให้เรื่องมันใหญ่กว่านี้หรือให้มึงจบแค่นี้หรือยังไงอ่ะพวกพี่จะได้ช่วยเคลียร์ให้
อ๋อ ก็ ใช่ ก็อยู่
โอ้
ด้วยอ่ะเออ
ตอนแรกผมไปขอโทษเขาบอกโอ้ไม่อะไรเขาพูดแบบเสียงหวานด้วย
ไม่ก็เขา
เอ้า
นะวันนั้นอะ
งง
เออก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
งเว้ยเขางงอยู่ดีๆเองมาขอโทษแล้วทีเนี้ยพี่รับพี่ก็เพิ่งรู้เมื่อวาน ว่าอยู่ดีๆอ่ะมีไอ้พัดเป็นอะไรมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ผมก็บอกพี่ไปแล้วว่าผมไปขอโทษกันแล้วโอ้
แล้ว
อ่ะ
เองบอกว่าเองพูดใช่ไหมว่าเองไปมอบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ก็ไปใช่ผมไปมอบผมนึกว่าพี่ไปฟ้องเขาแล้วไงผมก็เลยไปขอโทษ
แล้วพี่ได้ฟ้องยัง
อ่ะนึกว่าพี่ไปฟ้องเขาดูดิว่ายต่ออีก ว่ายต่อ
ก็
เออ
ฟ้องอีก
พี่ตอนเขาโอ้
แล้วพี่ได้ฟ้องไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้ฟ้องพี่โนบอกไม่รู้เรื่องตอนนั้นน่ะผมก็บอกไม่ได้อะไรผมก็เลยเนียน
แล้วพี่มารู้รับหลังเอ้ยแล้วพี่มารู้ทีหลังว่าเองไปพูดกับพี่โนก่อนเนี่ยพี่รู้สึกไงนี่
อ้าว เสียความรู้สึกสิ
อ้าวก็ผมก็ต้องขอโทษวันนั้นเผื่อไปปีนเกลียววันนั้นน่ะ
ฮะ
เกี๊ยวมันหวานเลยดิแค่อย่างเงี้ย
เผื่อไม่คำเดียวอ่ะโอ้ผมเผื่อคำเดียวเองพี่ตอนเรียกอย่างยาวเลย
สองนะมึงสองนะสามด้วย
คำเดียวนะ
กระโดดมาทางบ้านทางที่ไอ้แฟงชอบกระโดด
ไหนพูดว่าไงนะมึงพูดว่าไงนะตอนที่มึงพูดอ่ะ
ตอนที่ผมพูดเหรอ
เออมึงเรียกพูดว่าอะไร
โอ้ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่อาเสียงผมโดนดิ
ไม่ยกตัวอย่างเฉย
ก็ผมบอกว่าไปหาโนแค่นี้แล้วพี่ตอนก็เอาผมเลย
โอเคสี่ครั้งที่สี่นะตอสครั้งที่สี่นะ
อะไรเนี่ยผมว่าแล้วพี่ตอนไม่งั้นก่อนหน้านี้พี่ตอนก็โดนนะพี่ตอน
สี่นะสี่ละสี่ละเห็นไหม สี่ละ
อะไร
สี่ละครั้งที่สี่ละเออมึงเรียกโนสี่ครั้งละ
ก็พูดนะก่อนหน้านี้ ตอนโทรอ่ะพี่ตอนก็เรียกพี่ตอนก็พูดนะ
อะไรตอนไหน
พี่เดี๋ยวผมโดนไม่เอา
เอ้ย
เหี้ย
อยู่แก๊ง NGK ด้วยนะพี่โอ
ได้ ไอตอนเข้ามาเม้นจริงได้ไอพัดเอ้า
โอ้
โอ้โห
โอ้
เขามาเป็นช่องผมอยู่
ไอเหี้ย เออ
ใช่อะพี่ผมยกตัวอย่างนะพี่
สุวัส
ไอเหี้ยเอ็นเอ้ยของ
ด์แต่
โอ้
สุวัสด์แต่พี่ขอพูดตามตรงนะพี่ขอถอนตัวนะพี่น่าจะช่วย
จริงด้วยนะมึง อัน
พี่ก็ถอน
เองไม่ได้
นี้
ตัวได้เนาะ
ว่ะน้องชาย
แล้วไหนพี่บอกพี่จะช่วยผมนะถ้าพี่มีปืน
พี่เคลียร์ไม่ได้นะนี่พี่เคลียร์ไม่ได้นะพี่ขออนุญาตเอาตัวรอดก่อนนะกูไม่เอาคนนึงละ
อันนี้มันรุ่นใหญ่เออพี่ขอเอาตัวรอดก่อน
ใช่
โอ้โหพี่โอ้โห
กูยอมนะอันนี้กูยอมแพ้นะพี่โน
แต่ ก็พี่ไม่ได้ไปพูดกับเอง
ไม่แต่เมื่อกี้พี่ผมยกตัวอย่างนะผมไม่ได้ตั้งใจพูดนะ
ไม่ถ้าพี่ไปพูดกับเองอ่ะ
ไหนมึงเรียกเขาว่าไงนะ
ไม่ งั้นถ้าพี่โนอยู่เดี๋ยวผมตัดเสียงพี่ต๊อดเลยวันนั้นพี่ต๊อดเรียกเป็นเสี่ยวเลยพี่ต๊อดเรียกเป็นเพื่อนอะ
ไหนมึงยกตัวอย่างว่าไงนะ อ่ะ
ไม่ยกแล้วเมื่อกี้ยกก็โดนแล้ว
อ่า
ไม่และตอนกระโดดที่ชอบกระโดดไอ้แฟงชอบกระโดดมาแฟงจำได้ป่ะ
แค่นี้ก็โดนล่าแล้วเนี่ย ทำไมอะผมไม่ได้พูดเลยนะ
จำได้ครับ
ไม่มึงบอกว่าเดี๋ยวผมเอาแกเดี๋ยวผมเอาแม่งจริงเอาแกจริงอ่ะ เอ้ยแล้วบอกว่าแล้วพี่บอกว่าเอ้ย
ไม่
อะไรไม่พูดเลยอ่ะ
จะ มีนะจะฟังไหมจะฟังไหม
โอ้โห
ผมมีหลักฐานด้วย
ยังไม่พูดเลย
ถ้าไปเปิดแล้วมีล่ะเป็นสองกระทงนะจะยอมรับไหม
พวกมึงมอบตรงนี้ดีกว่าไอ้พัด
แล้วเองก็บอกพี่ว่าก็พี่ตอนชอบทำให้ผมขึ้นน่ะ
พี่ชอบพูดให้ผมขึ้นจริงแต่ผมไม่ได้หมายถึงเขา
หมายถึงนะในนั้นเป็นหมายถึงนะ
โอ้
เออ
เอาแล้วเว้ยโดนกระทืบ
กูไม่เกี่ยวนะเหี้ย กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ ไอ้สัส ใช่เหรอผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ทำงานผมไม่รู้